Check, check, one, two, three, test. Hello, can you hear me?
ไม่บอลหรอวะ
Guys, can you hear me?
I have faith in your judgment. As the light commands.
เฮียอะไรวะไอ้สัส
Arctar Sanctorum.
Um, can you be quiet? I'm trying to play.
คุยอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้คุยเฮียอะไรวะ
Sanctorum.
ไอ้สัตว์ไทยแลนด์อะตัวตัวหนึ่งหนึ่งไหม
I have faith in your judgment.
Can you please be quiet?
Heathen. With
เอาภาษาไทยดิเฮีย
I don't know what um you're talking about.
บอลมันผิดว่ะ
Malignant cur.
โหโค้ง
Oh shit.
Arctar Sanctorum.
One of your structures is under attack.
Um, um, I don't think there's any bomb.
Commands.
Can't see uh, um him planting the bomb.
One of your structures is under attack.
อืม
Where, where, where?
I have faith in your judgment. Evil will not
ด้านระวังนะรีบกลับมาเลยนะรีบกลับมา มันจะทำ damage ระวังระวังระวัง
As the light
ชิบหายอะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กลางมากลางมา หนีไปเลยหนีไปเลยกูตาย โอ้โห
ใกล้หกแล้วใกล้หกแล้ว
กลับมาเก้ากูมีนี่กูมี ulti เว้ยไอ้เหี้ยเบอร์พูดไทย Guys, can you speak English? I don't really understand Thai.
มึงไม่ต้องกระแดะสำเนียงหรอกไอ้สัสกูฟังออกไอ้เหี้ยสำเนียงคนไทยหรือสำเนียงต่างประเทศคุย
If you say so.
เพราะอยู่
Sorry man, I don't understand you.
เฮ้ยฝรั่งเว้ย
ฝรั่งเหี้ยไอ้สัตว์คนไทย
ฝรั่งเห็นเห็น
มึงมึงฟังสำเนียงไม่ออกเหรอ กระแดะพูดอังกฤษไอ้สัตว์
Can you be quiet? I can't play.
You understand?
ศัตรูหายไป
Excuse me. Excuse me.
If you say so.
Excuse me.
ศัตรูหายไป
Excuse me, Shadow.
Uh, pardon? What? Oh, nice one, bro.
เอามัน เอามันให้โดนเหี้ยพอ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 ไม่ต้องตามแล้ว
One of your structures is under attack.
มึงไม่ต้อง ตามแล้ว ไอ้เหี้ยหิวเอ้ยหิวหิว กูเป็นห่วงมึงไม่ให้หรอกเพื่อน กูไม่อยากให้มึงตาย
One of your structures is under attack.
เหี้ยคลิปกู
Can you come and gank Arachna?
Without delay.
Oh, thank you, bro. Oh shit.
Now then!
No!
One of your
Oh, good job.
Naive and ignorant are those who fail to
ไอชื่ออะไรวะอาร์เทอรี่รีบเวลให้หกกันดิเดี๋ยวบวกล่างได้ปะใกล้หกยังใกล้ยังใกล้ยังเวลวันนี้มาเวล
If you say so.
ทีมแม่งราคาคุยสัตว์เจอของจริง
บนนะ
รุนบนรุนบนเป๊ปได้รุนบนนะเป๊ปได้รุนบนนะ
Pardon? I, I can't understand you guys.
เข้าปะทะตรงนี้
As you wish. If you
ล็อกไว้ก่อนไหนบ้างเดี๋ยวไปดูให้
ล็อกล็อกสวย
I
ว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
If you say so.
วอร์ด
Here's the ward, man. Careful. Oh, nice.
One of your structures is under attack.
เออเออกูเชื่อ มึงฝรั่งจริงสัตว์
อืมฟังก็รู้แล้วฝรั่งเนี่ยบ้า
<laughs>
ชาโด
Nice!
ชาโด
Um, what?
อ่า you come from you come from
Um, I'm from England.
England England England
<laughs>
ชื่อ What your name?
อิงแลนด์นี่มันก็อังกฤษนี่หว่าใช่ปะวะ
What your name? What your name?
Um, I'm Michael.
ชื่อมันพูดยากจังวะไม่ไมเคิลเป็นไมเคิลอะ
เหรอไม่เหรอ
ไมเคิลหรือเปล่าไมเคิลหรือไมไมเคิล
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่ใช่
ไมเคิล
ไม่
ไม่เชื่อไม่เชื่อฮะไม่เชื่อ
ขึ้นตรงไหนวะ
One of your structures is under attack.
เหี้ยกูขอบิงหน่อยเนี่ย
ไปเดี๋ยวมา กลับบ้านกลับบ้านเจอเจอบ่อย
You are you are you are
What?
You are
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะแป๊บแป๊บ
You are
Huh?
ตัวสัตว์
You are
One of your structures is under attack.
Shadow.
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ยิงไปแล้วอ่ะไม่เอาอะไรอ่ะ
กูกูไม่เข้าอ่ะสามตัว
R R R
พูดเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะรอท่าสามให้หน่อยท่าสามให้หน่อยฟินอ่ะฟินอ่ะท่าสองหรือท่าสามวะหนึ่งที่กูหน่อยหนึ่งที่กูหน่อยเออ
โอ้
แม่
One of your structures is under attack.
คำพูด
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
ไม่ต้อง
วางไว้ตรงนี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮียหลอดโคตรดันเลยว่ะ
แม่งภาษาอังกฤษโคตรแข็งเลยบ้านแม่งสัตว์
Without delay. Invisibility.
มิสมิสเตอร์ไมเคิล
วอร์ดวอร์ด
Yeah.
เอ่อเอ่อ and
แอนิมอน
If you say so.
ฮะ
Game win now and I uh you
ไม่อยู่แล้วอ่ะไปแล้วแล้ว
you pay you you pay I what มันจะรู้เรื่องกูว่าไอ้สัตว์
ไม่รู้เรื่องกูเป็นคนไทยเว้ยไม่รู้เรื่องพูดอะไร
กูจะบอก
มันไม่อยู่แล้วเอาลักหน้า
จบจบจบเกมเนี้ยเล่นกับกูอีกไหม
อ๋อ
Without delay.
นี่หว่านี่หว่า
Are you Danish? Um, cause your name is Thai Danish.
อ่าโอ
If you say so.
โอเค
I adhere.
One of your structures is under attack.
โอเค
If you say so. As you wish.
หลอดไม่มีติแล้วหลอดไม่มีติแล้วหลอดไม่มีติแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Shadow Blade Adven
As you wish.
I Pay Doctor
If you
เห็บแม่งกากมากเลยสัตว์
Without delay.
ผมว่าเขาเล่นดีนะเขาได้เล่นเขาเล่นดีนะอารักหน้าอารักหน้า
บินไม่ได้
Okay.
Open Open Open
Delay.
Attack
ที่บอก
มึงเล่นดีกว่ามันไหมล่ะ
ที่ชัด
เล่นดีกว่ามันเยอะเพื่อน
เพื่อน
เอ้ยเดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวเอาเองดีเจนหน่อยเดี๋ยวเอาเอง เนี่ยสปริตโคตรน่ากลัวเลยโกดสปริตอะ
ไมเคิล
ไม่มีอะไรเพื่อน
มิสมิสเตอร์ไมเคิล
Yeah.
มิสเตอร์ you are sex
มันหวานไม่หมดเลย
มึงนี่นะ
ไมเคิล
อันตรายอันตราย
ไมเคิล มันไม่เข้าใจ
เออมึงพูดเลยมึงไม่เข้าใจ
เอ่อมิสเตอร์ไมเคิล you and the sex you and you and the sex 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 and the
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ยสามร้อยแป๊บนึง
เดี๋ยวดักรอแป๊บนึงกำลังไปกำลังไป
If you as you wish.
One of your structures is under attack.
Okay.
If you say so.
เฮ้ย one two three four
If you say so.
ไมเคิล
ไมเคิลไมเคิล open แล้ว open แล้ว
มิสเตอร์ไมเคิลไมเคิลแจ็คสัน
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
One of your structures is under attack.
ไม่ โดนกูแน่สัส
เฮ้ยบิงกูรอ
As you wish.
ต่อเปล่าต่อ
แมลงตามหมูแมลงตามหมูมา
Help, help, help.
เรียบ
Thanks. Nice one, man.
No รัดไอ้ the dark no no easy easy.
มิสเตอร์ไมเคิล
Yeah?
The dark lady easy.
ไมไมเคิลเซ็กอ่า all all in one
คงเกาหัวยี่ๆไอ้เหี้ยกูว่า
ออออินวันที่อะไรไม่ใช่กาแฟบ้า
As you wish.
ไมเคิลไมเคิลไมเคิล
Yeah?
ไมเคิล เซ็ก
you you have girlfriend you have girlfriend Michael.
If you say so.
ไมเคิลไมเคิล
Yeah?
you you sex you sex day
มามากูแทงได้ละ
ไอ้ดิไอ้ดิรอมึงมานานแล้วมาเลย
รอล่างรอล่าง
จัดไปจัดไปมาเลย
Forward.
มันจะรู้เรื่องไว้สัตว์
As you wish.
จะให้กูเปิดหรือให้กูหรือให้กูตัด
เปิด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 เดี๋ยวซ้อนซ้อนแน่
One of your structures is under attack.
ซ้อนแน่สัญญา
มันเรื่องที่กูพิมพ์ปะวะ
เปิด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 เดี๋ยวซ้อนซ้อนแน่
แหละครับ
If you say so.
ไมเคิล
Yeah?
มิสเตอร์ไมเคิลอีคิวมี ไอ้คิวเม
Yeah.
ไอ้สัตว์กู ไมเคิลมิสเตอร์ไมเคิล
ป้อมแชร์เลย
Yeah yeah.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอไอ้น้อง พี่บอก
Good job, guys.
ของพี่กำลังขึ้น
กูจ็อบกูจ็อบกูจ็อบ
คุณจอมนี่แปลว่าอะไรวะ ดีเหรอ
เออกู job ทีมไงหมายถึงว่าดีมาก
จ็อบนี่มันรับจ้างไม่ใช่เหรอวะคุณจ็อบ boy ว่ามันดีอ่ะ
The Hellborn have destroyed
Oh, sorry, sorry.
เขาบอกว่าเก็บงาน
งั้นขึ้นต่อได้นะเว้ยแทงได้
อืมเป๊ปยังไม่มีบิงมั้งใช่ป่ะยังไม่มีบิงมั้ง ยังไม่เห็นเลย
มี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 กูเปิดได้อะ
จัดไปจัดไป
Pebble has a blink.
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นโอ้ไม่รู้
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
เลี้ยงลูก
ด็อกเตอร์ไม่ทิ้งกูไอ้สัส
มิสเตอร์ไมเคิล
Yeah.
มิสเตอร์ไมเคิล
ก่อนก่อนกลับก่อน มาลบก่อนแป๊บนึง
Mom mom your name
มึงนี่นะ
Michael.
Mom your name
Forward as you wish.
แม่มึงชื่อไมเคิลด้วยเหรอ ไอ้สัส
โจมตี
มาดิดิโกดิ
มีอีกไหมงามไส้
ไอ้เหี้ยด็อกแม่งรัดอย่างเดียวเลยสัส
โอ้ไม่รู้จัก
กูแก๊งเนี่ย
ตบกูยังลูก
คิวได้ไงวะถามจริงกูเดินแก๊งคนเดียวเนี่ย เถียงดิให้เถียงกูหน่อยดิว่ากูไม่ได้เดินแก๊ง เออกูคิวก็บ่นกู
มึงไม่ได้เดินมึงขี่ยาน
เออ
จบเป้าจบเป้า มาต่อดิมาคิวต่อดิคิว
go go go
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมมันบอกชื่อแม่มันง่ายวะ
เขาไม่คิดอะไรหรือมั้งโอเพนโอเพนขึ้นไม่ขึ้น
เดี๋ยวกำลังไป แล้วก็ด็อกด็อก
เปปเปอร์หายไปไหน
ดูดิไปดูดิ บิงไม่ถึง
ไม่มีดูดเมื่อกี้ดูดไปแล้วดูดแล้วดูดแล้ว ขออีกห้าตัวอีกละบอลท่อบอลบอลท่อ
รอร้านเลย
จัดไปจัดไปชอบมากเลยรอร้าน ป้า
เฮ้ยกูเป็นคนไทยเว้ย
See you again กูดูออกไอ้ตา
ไอ้เหี้ยกระแดะไอ้สัตว์
กูฟัง
ชาโดว์เป็นคนไทยเหรอ
เปล่าเปล่า
คนไทย
Destroyed a Legion
ทำเพื่ออะไร
Tower. Hellborn destroyed a Legion Tower.
กูฟังมันออกไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหมมึงก็บอกว่า ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชาโดว์มึงกันแด่ฮะฮะแม่งเป็นไอ้ฟิลิปปินส์ไอ้สัตว์ฮะ
As you wish.
แฮซีโอ